นี่ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เอออ่างศิลานะอ่างศิลาเออถ้ามาจากทางนู้นมาจากอ่างศิลานะครับนะมาก็ ก่อนถึงนี่เลยนี่ โรงพยาบาลเอกชนสองนี่นะครับโรงพยาบาลเอกชนสองนะครับนะ นี่เรามีร้านก่อนถึงสี่แยกไฟแดงก่อนถึงสี่แยกไฟแดงนะ เรามีร้านนำเสนอเออ ร้านตือหวนตือหวนนะ ปะว้าปะว้านะครับนะ นี่เราไปดูกันในร้าน นี่ร้านปะว้า รสเด็ดก๋วยเตี๋ยวตือหวนนะครับนะนี่ถ้าอยากกินเครื่องในผมต้องมาร้านนี้นะครับนะเป็นผักกาดดองเครื่องในนะ นี่เดี๋ยวให้ดูน่ากินมากตอนนี้เพิ่งเปิดร้านใหม่ นี่ โอ้โหให้ดูเครื่องในทุกคนนี่ นี่อันนี้เป็นผักกาดดองนะ
เดี๋ยวเรียงกัน
นี่ร้านร้านเพิ่งเปิดเลยป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ร้านเพิ่งเปิดเลยนี่โอ้ยมาอีกแล้วเครื่องในแน่นๆ
เรียง
จุก
อะไรนั่นนั่น
ๆนี่ต้นตำรับต้นตำรับ
<laughs>
<laughs> ร้านก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะ
ค่ะเก้าโมง
เก้าโมงถึงกี่โมงป้า
ถึงสองโมงเย็น
สองบ่ายสองใช่ไหม
ใช่
บ่ายสองโมงเย็นนะครับ
ค่ะเอากระเทียม
นี่
ถึงสองโมงค่ะ เก้าโมงเช้า
ขายแค่พุธพุธพฤหัสศุกร์สามวัน
ใช่ค่ะใช่
ที่เหลือไปใช้ตังค์ ใช่ไหม <laughs> ใช่ป่ะป้า
ไม่ใช่
<laughs> นี่กระเทียมเจียวใหม่ๆเลย
อ่าหอมๆเลย
นี่
ของเราสด
นะถ้าอยากกิน เครื่องในต้องมาร้านนี้นะเป็นร้านที่เรากินประจำอร่อยมากนะ นี่ เครื่องในก็จะทำสดแบบสะอาดอันนี้เป็นน้องใหม่น้องใหม่
ๆของเราทำใหม่ๆอ๋อโอ้ยมา
<laughs> นี่โอเคเดี๋ยวเรามากินเกาเหลาเกาเหลากันเกาเหลาเครื่องใน นี่เป็นผักกาดดองหมูสับ
ค่ะ อันนี้เขาจะใส่หมูสับกับหมูเด้งสองอย่างเอง
อ๋อ แบบนี้เท่าไหร่ป้า
อันนี้หกสิบค่ะ
หกสิบเป็นเกาเหลานะ
ใช่
ฮะ หมูอย่างเดียว โอ้ดูนี่
อย่างเดียว
อืม นี่ นี่ นี่เดี๋ยวมาดูของเราเกาเหลา
จ้ะ
เครื่องใน ผักกาดดองนะ
จ้ะกาดดอง นี่กะเหลากาดดอง
นี่ วินี่ให้ดูเครื่องใน
เมื่อกี้ของเรา
นี่เซ็กจี
อร่อยจ้ะ
ชิ้นใหญ่มาก
รับรองความอร่อย
ขึ้นชื่ออยู่แล้วร้านนี้ ของผมพิเศษไส้นะของผมอ่ะ
อ๋อนี่เหรอคะอ๋อได้เลยค่ะ
อ่า นี่ ปกติขายอะไรป้าเกาเหลา
เกาเหลาขายอยู่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ค่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหกสิบ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหกสิบ
ถ้าเป็นหมูสี่สิบ
ขอเป็นหมูสี่สิบบาทเริ่มต้นที่สี่สิบบาท
ใช่ค่ะมีลูกชิ้นปลา มีอะไรใส่
อืม
อ๋อ
นี่ให้ดูน้ำให้ดูน้ำ น้ำไม่ร้อนไม่ใช่ปะวา
ไม่ใช่อ่ะน้ำต้องเดือดอย่างเงี้ย
น้ำต้องเดือดอย่างนี้นะ แก๊สวันละห้าถังก็ไม่เป็นไร
โอ้ยตายแล้วอะไรกันเนี่ย
นี่
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เปิดร้านใหม่เปิดร้านใหม่โอ้โหน่ากินมากทุกคนดูนี่
ทำอะไรของพี่เอกอันนี้
นี่ ใส่แบบไม่อั้นเลย
ใส่แบบนี้เลยนะไม่ใช่ใส่แค่ถ่ายทำนะ
อ่า ไม่ใช่ถ่ายให้ถ่ายทำนะใครมาได้แบบนี้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
นี่มีกากหมูมีกากหมู
เอาไอ เอากากหมูขึ้นมาให้ยาหน่อยหนู
นี่ อันนี้ของผมนะ
ค่ะพี่เอกทานเลือดไหมคะ
ไม่เอาครับไม่เอาผมไม่ชอบเลือด
เองค่ะ
นี่โอเคเดี๋ยวเราไปกินของเรากันขอบคุณมากครับป้า โอเคของเราก็ได้มาแล้วนะเป็นเกาเหลาตือฮวนร้านป้าวานะครับนะนี่ให้ดูไส้ให้ดูไส้ โอ้ยนุ่มๆนุ่มๆทุกคน นะมา เรามาดูกันเนี่ยโอ้โหดูตือฮวนชิ้นนี้ นี่ของเขา <laughs> เซ็กจีเซ็กจีใช่ไหมใช่ไหม นะโอเคเนี่ยดู คนมาใกล้ๆเข้ามาใกล้หน่อยขอแก้ก้มลงมาใกล้หน่อยเออขอดูเนี่ยอืมเป็นไงทุกคน เป็นไง อืมดูนี่ ในราคาเจ็ดสิบบาท นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปก่อน นะ อืมน้ำซุปนัวมากทุกคนนะ เดี๋ยวขอปรุงเครื่องนิดนึงนะ ผมบอกให้เลยว่าถ้าผมจะกิน พวกตือฮวนพวกเครื่องในนะครับผมจะเลือกเป็นร้านป้าวานะครับนะอยู่ก่อนถึงเอออะไรนะ ก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชนสอง ร้านเปิดแต่เก้าโมงนะครับแต่วันนี้เราแอบมาก่อน นะ เอาไป ติดหวานติดหวานติดหวาน ติดหวาน นี่ ใส่พริกเข้าไปติดหวานติดเผ็ดเป็นคนกินรสจัด นะน้ำส้ม นี่ โอเค
ได้แล้วค่ะ
นี่เรามาชิมกัน อืมปรุงทีเดียวได้เลยทุกคน เนี่ยให้ดูไส้ บอกก่อนว่าไส้ร้านนี้เขาทำแบบ ไม่คาวนะ นุ่มมาก อือหือ นุ่ม โคตรนุ่มบอกเลย อืม เนี่ย มากินกับข้าวกัน เครื่องในร้านนี้ปลาก็ทำสะอาดนะครับนะ ล้างแล้วล้างอีก รับรองไม่มีคาว อืม อืม อร่อย ผักกาดดองไม่เค็มมากนะ ไม่เปรี้ยวมาก อร่อยมาก บางคน ดูเครื่องในเขาแต่อย่าง นี่ชิ้นใหญ่ๆนี่ ไป อืม อร่อย อืม อืม ไส้บอกเลยนุ่มมาก The best อืม อร่อย อืม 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 ลงค่ะ ทุกอย่างใหญ่ๆอร่อยนะทุกคน อยากให้มาลอง อืม จัดไว้ดีเลยนะครับ อืม นุ่มมากเขานุ่มมาก อืม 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 โอเค ถ้าใครจะมานะครับร้านป้าวาก็ ก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชนสองนะ ก่อนถึงไฟแดงนะ ซ้ายมือนะครับนะ ถ้ามาจากอ่างศิลานะ เราเข้ามาจากปากทางเราก็อยู่ขวามือ ข้ามข้ามไฟแดงมานิดเดียวอยู่ขวามือนะครับนะ โอเค ฝากไว้หนึ่งร้าน ถ้าใครจะมาก็มาที่มาร้านไหนว่าใหม่สวัสดีครับ